กราบสวัสดีครับ ผมนกชัชวาลหนึ่งในทีมงาน All New Betta Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยสวย กลับมาแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปนาน วันนี้จะมาเปิดประมูลแบ่งปันปลาสวยๆนะครับ มาชมปลาตัวนี้กัน ปลาตัวนี้เป็น Blacklight นะครับ มีเลือดดาวเสาร์ชุดใหญ่อยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปลาตัวผู้มีขนาด หนึ่งจุดสี่ นะนะครับ หน้าปลาสวย กระโดงแผ่นเต็มนะครับ หางกลางตึงชายน้ำสวยนะครับ ตะเกียบแตกสองทั้งสองข้าง ผมขอเปิดประมูลปลาตัวนี้ในราคา หนึ่งร้อย บาท ใส่เท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ แล้วถ้าใครแชร์เป็นสาธารณะหน้าเฟซ ผมแถมตัวเมียให้ไปสามตัวเลยนะครับ เอาไปลุมโทรมกันได้เลย ปิดประมูลวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลา สามทุ่มตรง อ้อ มีต่อเนื่อง สาม นาทีนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเมียที่ผมจะแถมให้นะครับ แต่อย่าลืมต้องแชร์เป็นสาธารณะหน้าเฟซนะครับ ใครที่ชนะการประมูลแล้วแชร์เป็นสาธารณะ จัดไปเลยตัวเมีย สาม ตัว ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา All New Betta Team ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ